ครับเพราะว่า PM 2.5 แม้มันจะเป็นฝุ่นละอองที่ขนาดเล็ก แต่เวลามันเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันเกิดผลกระทบใหญ่ต่อร่างกายทีเดียวนะครับ ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยเองก็เลยสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดครับให้ยกระดับเรื่องของการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ให้มีความเข้มงวดในเรื่องของงดเผาเร่งรัดในการแก้ปัญหาทั้งไฟป่าทั้งหมอกควันเน้นในเรื่องของความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับออกแนวปฏิบัติแล้วก็แก้ปัญหาใน 4 ขั้นตอนครับ โดยกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้เร่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและหากสถานการณ์ไม่ลดลงครับให้จัดประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นกรณีเร่งด่วนพิเศษเพื่อพิจารณากลั่นกรองแนวทางในการแก้ไขปัญหาทั้งนี้ครับให้มีการยกระดับป้องกันการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหา PM 2.5 การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 1 ตุลาคม 2566 ตามมาตรการที่ 1 ครับก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพและการบริหารจัดการเชิงพื้นที่โดยการจัดการแบบนี้แบ่งออกเป็น 4 ระดับด้วยกันครับ ระดับที่ 1 ก็คือเมื่อปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยหน่วยงานดำเนินการกิจตามภารกิจนะครับตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่เพื่อควบคุมปริมาณ PM 2.5 ให้ลดลงหรือว่าให้คงอยู่ในระดับคงที่ครับ
ระดับที่2ค่ะเมื่อ PM 2.5 มีค่าระหว่าง 51-75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะหน่วยงานต้องดำเนินการเพิ่มและก็ยกระดับมาตรการต่างๆเข้มงวดขึ้นให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์โดยมีส่วนราชการอื่นๆสนับสนุนการปฏิบัติแล้วก็ระดับที่3 PM 2.5 ที่มีค่าระหว่าง 76-100 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเมื่อดำเนินการตามระดับ2แล้วสถานการณ์ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดยังใช้อำนาจตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเข้าควบคุมแหล่งกำเนิดหยุดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศแล้วก็มีคณะกรรมการควบคุมมลพิษให้ข้อเสนอแนะต่างๆซึ่งหากปริมาณความหนาแน่นของฝุ่นละอองยังเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
การนี้ถ้าเกิดว่ามาถึงระดับที่ 4 แล้วคือ PM 2.5 มากกว่า 100 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและดำเนินการในระดับ 3 แล้วสถานการณ์ไม่มีแนวโน้มจะลดลงนั้นให้มีการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นกรณีพิเศษเร่งด่วนครับเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป
คือเจ้าฝุ่น PM 2.5 ถ้าเราดูค่ามาตรฐานถ้าเกิดว่ามันเกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตรงนี้แหละค่ะเริ่มที่จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอย่างคุณผู้ชมเข้าไปใน Air for Thai เราจะได้เห็นไอคอนนะคะที่เป็นสีส้มสีแดงตรงนี้มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะคะ
ฮะ